สวัสดีครับผม สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านอีกครั้งนะฮะพบกับผมนะครับพ่อค้าคนเดิมนะฮะกับคลิปรีวิวหมวกกันน็อคนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเจ้า Real นะฮะนี่เลย Falcon SPYDER นั่นเองนะครับซึ่งเป็นลายกราฟิกใหม่นะครับจากทางค่าย Real เขานะฮะออกมาด้วยกันทั้งหมดสีสีนะฮะในราคาเดิม สองพันสี่ร้อย บาทนะครับอ่าสำหรับที่ผมถืออยู่ตัวนี้ก็คือเจ้า Black Blue นะฮะอ่าสีแรกนะครับต้องบอกเลยว่ากราฟิกตัวนี้ทำมาได้สวยงามแล้วก็แบบ แนวมากๆนะฮะอ่าวัยรุ่นถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆก่อนนะครับนี่เลยนะฮะลายกราฟิกเขานะครับก็จะเป็นสีดำออกแบบมีลายการ์ตูนลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วที่สำคัญในเรื่องของสปอยเลอร์นะครับก็จะออกแบบมาเป็นสีเดียวกับตัวหมวกนั่นเอง อย่างเช่นเนี่ยผมถืออยู่กราฟิกสีฟ้าก็สปอยเลอร์สีฟ้านะฮะหมวกสีเหลืองก็สปอยเลอร์สีเหลืองอะไรประมาณนี้นะครับนี่เลยนะฮะสวยงามมากๆนะครับให้ดูด้านบนนิดหนึ่งนี่ก็จะเป็นรูปเหยี่ยวนะฮะมีเหยี่ยวด้วยนะฮะ อ่าส่วนในเรื่องของตัวชิลนะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนมาใหม่นะครับจากเดิมที่เป็นชิลใสนะครับตัวนี้ก็เป็นชิลประหลอดนะครับใส่เป็นชิลประหลอดมาให้แทนนะครับก็แดดเมืองไทยมันร้อนเนาะก็เลยจัดชิลประหลอดมาให้เลยนะครับแล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะฮะก็ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็คือมีแว่นด้านในนะครับเป็นเลนส์ smoke นะครับนี่นะฮะสำหรับกันแดดนะครับในตอนกลางวันนะฮะที่แดดร้อนจัดๆนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับสามารถเปิดปิดได้นี่ด้านซ้ายนะครับนี่เปิดปิดได้เลยนะครับอ่านะฮะแล้วก็ในเรื่องของ น้ำหนักตัวนี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมครับน้ำหนักมาตรฐานเลยนะครับ standard เลยมาตรฐานก็มอกนะครับแล้วก็ อี ซี อี นะฮะนี่นะมอกนะแล้วก็ อี ซี อี นะครับประมาณนี้นะฮะ สวยงามมากๆนะครับในเรื่องของ option นะครับก็ ช่องลมด้านหน้านะครับหนึ่งจุดนี่นะนะครับหนึ่งจุดแล้วก็ด้านบนนะฮะอีกหนึ่งจุด นะครับแหมสองจุดนะฮะอ่าเดี๋ยวดูด้านในหน่อยด้านในก็นี่เลยจะมี mouth guard มาให้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ใส่แว่นสายตานะครับก็มีเว้ามาเรียบร้อยนะครับใส่ได้ไม่บีบขมับแน่นอนนะฮะต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัวนวมนะฮะนี่เลยติดตั้งกันลมหวนมาให้เลยนะฮะขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ตัวนวมนะครับมีแถบสะท้อนแสงด้วยนะครับอ่ามีแถบสะท้อนแสงนะครับนุ่มนะครับสามารถถอดซักได้ทุกชิ้นนะนะครับสำหรับใครที่ติดตั้งบลูทูธนะครับอยากติดตั้งบลูทูธก็มีเว้ามาให้แล้วเรียบร้อยถือว่าครบกันเลยทีเดียวนะครับพร้อมกับสายรัดคางแบบ grip lock นะฮะก็คือใช้งานง่ายๆนะครับดึงปุ๊บจบเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ดูอีกสามสีแล้วกันนะฮะอันนี้สีแรกนะครับ สีต่อไปนะฮะก็จะเป็นอ่าสีแดงครับนี่ black red นะฮะดำแดงนี่ใครชอบอ่าสีดำแดงสีแดงนะลดโทนสีแดงก็จับตัวนี้ได้เลยนะครับนี่หมุนให้ดูรอบๆหน่อยนะครับสวยงาม มากๆนะครับนี่เลยนะฮะฟึบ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 อ่านะครับ นี่คือสีแดงนะครับอ่ะโอเคต่อไป เป็นสีเขียวนะฮะ อืม สีเขียวนะครับ นี่เลยตามรูปเลยนะฮะ นี่เลยสีเขียวนะฮะ สวยงามนะครับ ตามจริงเนี่ยมันจะเป็นเขียวเข้มนะ พอในกล้องผมทำไมมันออกเป็นสีแบบเขียวคล้ำๆไม่รู้นะนะฮะอาจจะเป็นเพราะแสงนะ แต่สีเขียวเป็นเขียวเข้มนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ รถใครสีเขียวก็จัดไปนะฮะ กราฟิกโคตรสวยเลยนะฮะ อีกสีหนึ่งก็คือสีเหลืองครับ อ่า yellow นะฮะ black yellow นะครับ สีเหลืองก็สวยนะฮะ ต้องบอกเลยสวยทุกสีแหละนะฮะ สวยทุกสีนะครับ ในเรื่องของไซส์ก็อ่า S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล นะฮะ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ สั่งซื้อทางเพจได้เลยนะครับ INBOX เข้ามาได้เลย หรืออยากมาลองชมตัวจริงได้ที่หน้าร้านก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า อยู่ติดโรงเรียน มัธยมสระแก้วนะครับ อ่า หรือว่าทักมาสอบถามเส้นทางก็ได้ โทรมาก็ได้นะครับ อ่ะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มารีวิวให้ประมาณนี้คร่าวๆเนาะนะครับสำหรับลายใหม่นะครับ รีบจัดกันนะฮะ เดี๋ยวหมดนะฮะ โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้านะครับ จะมารีวิวอะไรให้อีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ